อันนี้ก็จะอยู่ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมเรื่องของทานการให้ นะ ซึ่งแง่มุมเรื่องทานเนี่ย เราอาจจะไม่เคยทราบว่า ให้ทานแล้วปรินิพพานได้นะ แง่มุมเนี้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ ดังนั้นถ้าเราไม่เจอพุทธวจนะเนี่ยเราไม่ได้เคล็ดลับตรงนี้แน่นอน ว่าให้ทานยังไงปรินิพพาน นะ แต่พอเราทราบตรงนี้นี่เราโอ้โหเพราะมันเป็นเรื่องมาตรฐานเป็นเรื่องแบบว่า ทั่วๆไปของเรียกว่าชาวพุทธเลยที่เรามีการให้ มีการเสียสละมีการแบ่งปันอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะจะน้อยจะมากจะแก่ใครอะไรยังไงก็แล้วแต่ ดูจะเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราซึ่งถ้าเรา รู้ เทคนิคที่พระศาสดา บอกไว้เนี่ย ปรินิพพานได้เลย เกิดอีกสองครั้งครั้งหนึ่งเป็นพรหมกายิกาอีกครั้งหนึ่งเป็นอนาคามี หลังจากตายจากอนาคามีก็ปรินิพพาน หลักการใช้สอย โภคทรัพย์ในพระสูตรนี้พระองค์ตรัสกับมหาราชะว่า สัพบุรุษได้โภคทรัพย์อันโอฬารแล้ว ย่อมทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำมารดาบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำบุตรภรรยาให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำทาสกรรมกรให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำมิตรอมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำ ย่อมตั้งไว้ซึ่งทักขิณาอันอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย เป็นทักขิณามีผลเลิศในเบื้องบนเป็นฝ่ายดีมีสุขเป็นผลตอบแทนเป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ เมื่อเขาบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่โดยชอบอย่างนี้ พระราชาก็ไม่ริบโภคทรัพย์เหล่านั้นไปได้ โจรก็ไม่นำไปได้ ไฟก็ไม่ไหม้ได้ น้ำก็ไม่พัดไปได้ทายาทอันไม่เป็นที่รักก็ไม่ยื้อแย่งไปได้ มหาราชะ โภคทรัพย์เหล่านั้นอันเขาบริโภคอยู่โดยชอบอย่างนี้ ย่อมถึงซึ่งการได้บริโภคใช้สอยโดยไม่สูญเปล่า มหาราชะ เปรียบเหมือนในที่ไม่ไกลจากบ้านหรือนิคมมีสระโบกขรณี มีน้ำใสจืดเย็นสะอาด มีท่าขึ้นลงดีน่ารื่นรม คนเขาขนน้ำนั้นไปบ้างดื่มบ้างอาบบ้างทำตามต้องการบ้าง มหาราชะ น้ำนั้นอันเขาบริโภคใช้สอยอยู่โดยชอบอย่างนี้ ย่อมถึงซึ่งการได้บริโภคใช้สอยโดยไม่สูญเปล่านี้ฉันใด มหาราชะ สัพบุรุษได้โภคทรัพย์อันโอฬารแล้วย่อมทำตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ ทำมารดาบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำบุตรภรรยาให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำทาสกรรมกรให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำมิตรอมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำ ย่อมตั้งไว้ซึ่งทักขิณาอันอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย เป็นทักขิณามีผลเลิศในเบื้องบนเป็นฝักฝ่ายดี มีสุขเป็นผลตอบแทนเป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ เมื่อเขาบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่โดยชอบอย่างนี้ พระราชาก็ไม่ริบโภคทรัพย์เหล่านั้นไปได้โจรก็ไม่นำไปได้ไฟก็ไม่ไหม้ น้ำก็ไม่พัดไปได้ ทายาทอันไม่เป็นที่รักก็ไม่ยื้อแย่งไปได้ มหาราชะ โภคทรัพย์เหล่านั้นอันเขาบริโภคอยู่โดยชอบอย่างนี้ ย่อมถึงซึ่งการได้บริโภคใช้สอย โดยไม่สูญเปล่า ฉันนั้นเหมือนกัน นี่ก็เป็นหลักในการใช้สอยโภคทรัพย์ อีกอย่างหนึ่งในฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยการใช้โภคทรัพย์เนี่ยพระองค์บอกว่า ต้อง ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น นี่เป็นการบริโภคโภคทรัพย์ที่ ประกอบด้วยปัญญา เมื่อเราทำอย่างนี้เราจะเห็นอนิจจังความไม่เที่ยง การเห็นความไม่เที่ยงใน โลกธรรม8เนี่ย ปรินิพพานได้ด้วย นะเห็นโลกธรรม8เกิดดับ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีสุข นะมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ นะ เนี่ยถ้าเราเห็นการเกิดดับของโลกธรรม8เนี่ย ไปเรื่อยๆที่สุดของการเห็นเนี่ย จับมรรควิธีนี้อันเดียวเนี่ยพระศาสดาบอกปรินิพพานได้เลย นี่ก็ให้ปรับผังจิตมโนวิญญาณ ไม่ใช่จิตมโนวิญญาณวิญญาณสี่ระดับมา ภาพเล็กๆ6ภาพเนี่ยข้างบน3ข้างล่าง3เนี่ยเป็น ภาพลักษณะเดียวกับผังจิตมโนวิญญาณ เป็นการอธิบายการเกิดขึ้นของวิญญาณ และการเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณ การดับไปของวิญญาณ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าวิญญาณไม่ใช่ชีวิต เป็นธาตุตามธรรมชาติเกิดเพราะเหตุปัจจัยดับเพราะเหตุปัจจัย วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มี นะผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์ นะ พระศาสดาตรัสเลยว่าสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะ สัตว์เป็นผู้ยึดติดจิตมโนวิญญาณ สัตว์เป็นผู้ยึดติดรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ สัตว์ไม่ใช่วิญญาณวิญญาณไม่ใช่สัตว์ ดังนั้นสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด เป็น ธรรมชาติอันหนึ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่าสังขตาธาตุเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ สิ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้ามีอย่างเดียวคืออสังขตาธาตุ ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ มันเป็นความคงที่ เป็นความมีอยู่ แต่ในความมีอยู่ของมันเนี่ย นะ พระศาสดาบอกว่า ไม่ปรากฏมีการเกิดณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด ดังนั้นธาตุใหญ่ๆสองธาตุมี สังคตะกับอสังคตะแค่นั้นและการฉลาดในธาตุสองธาตุเนี่ยพระองค์บอกว่า จัดเป็นผู้ฉลาดในธาตุละภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุก็ให้ฉลาดในสองธาตุแค่นี้ก็พอ นะ เพราะสองธาตุนี้ก็คือการบัญญัติธาตุที่ใหญ่ที่สุดแล้ว เพราะสังคตาธาตุเนี่ย หรือขันธ์ห้าเนี่ยมันคือระบบ สังสารวัฏทั้งระบบเลยการเวียนว่ายตายเกิด มีคติห้าก็คือนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา เทวดาก็มี3กลุ่มเทวดากามภพรูปภพอรูปภพ มันคือภพสามมันคือขันธ์ห้า มันคือธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้คุณสมบัติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี่คุณสมบัติของฝั่งนี้ ซึ่งทั้งสองอันเรียกว่าธรรมะเหมือนกัน จึงเป็นธรรมะฝ่ายเกิดกับธรรมะฝ่ายไม่เกิด สังคตธรรมกับอสังคตธรรม เป็นธรรมะทั้งคู่ เวลาพุทธเจ้าตรัสว่าสัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ยว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา มันใช้เฉพาะกับสังขตาธาตุ เพราะเหตุปัจจัยของอนัตตา มาจากดับเหตุปัจจัยของดับมาจากเสื่อมเหตุปัจจัยของเสื่อมมาจากเกิด เกิดเสื่อมดับอนัตตา มีเฉพาะในขันธ์ห้า พระองค์ตรัสเป็นประจำอยู่แล้วว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง รูปเป็นทุกข์เวทนาเป็นทุกข์สัญญาเป็นทุกข์สังขารเป็นทุกข์วิญญาณเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี้เป็นสังขตาธาตุธาตุที่ มีการเกิดปรากฏมันจะมีลักษณะอาการอย่างนี้ไม่ผิดไปจากอาการอย่างนี้ การไม่ผิดไปจากคุณสมบัติแบบนี้พระองค์จึงเรียกมันว่ามันเป็นตถตา นะ ที่เราเคยได้ยินแต่ก่อนว่าตถตา นะที่แปลว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง นะหรือว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตาคือไม่เป็นไปโดยประการอื่นมันจะไม่มีทางเป็นอย่างอื่นมันจะเป็นแบบนี้แหละ และเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น พระองค์บอกว่าตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ พระองค์ก็รอบรู้ธรรมธาตุเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ จำแนกแจกแจงบอกบัญญัติเปิดเผยให้พวกเราได้ทราบ ทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ทำของที่ลึกให้ตื้น ให้พวกเราเข้าใจง่าย และมันเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น และพระองค์บอกว่าท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมี นะ เพราะการเกิดมันเป็นเหตุนะแก่และตายจึงมี ดังนั้นการเกิดจึงเป็นเหตุของความแก่และความตายนั่นเอง นะ พระศาสดาบอกว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุไม่มีอะไรไม่เกิดจากเหตุดังนั้นความตายก็เกิดจากเหตุเหตุของความตายคือเกิด เหตุของความเกิดคือภพเหตุของภพคืออุปทานเหตุของอุปทานคือตัณหา เหตุของตัณหาความอยากคือมีเวทนา เหตุของเวทนาคือมีสัมผัสมีตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เหตุของเวทนาคือผัสสะเหตุของผัสสะคือสลายตนะคืออายตนะภายในหกนอกหก เหตุปัจจัยของการมีอายตนะในหกนอกหกก็เพราะมีนามรูปเหตุของการมีนามรูปเพราะว่าวิญญาณไปรับรู้ เหตุของการมีวิญญาณก็เพราะมีสังขาร สังขาร ในที่นี้ก็คือสุริเยลำแสงของดวงอาทิตย์ที่พุ่งเข้าไปหาฉากช่วงนี้ เป็น สังขารทั้งหลายเป็นความปรุงแต่ง ปรุงแต่งเพื่อจะให้ไปเป็นวิญญาณ เป็นเมื่อมีการกระทบกับฉากถึงจะมีรอยแดดหรือรัศมีเกิดขึ้นได้ นี่คือเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นของวิญญาณ ก็เพราะมโน นะสัตตานังที่เข้ามายึดถือมโน คิดว่ามโนเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเราอย่างนี้